ก็สวัสดีครับบรรดาแฟนข่าวแล้วก็ช่องตามติดชีวิตลุงพูนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สี่แยกแม่เปียะนะครับ สี่แยกแม่เปียะ ตอนนี้ก็ให้เห็นถึงการทำทางนะครับ ทำทางขยายถนนนะครับ ที่สี่แยกแม่เปียะครับ เขาเรียกว่าใช้อุโมงค์ลอด ตอนนี้ทางฝั่งของบ้านชายนาก็เกือบแก่เสร็จ 100% แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทางผู้รับเหมานะครับ ก็มาทำอยู่ฝั่งแม่เปียะ ฝั่งแม่เปียะนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ เขาเรียกว่าทางเบี่ยง ถ้าเรามาจากแม่เปียะนะครับ ก็ใช้ทางเบี่ยงนี้ขึ้นไปด้วยครับ ขึ้นไปสี่แยกนาซุย หน้าป้อมตำรวจได้นะครับ เขาเรียกว่าใช้ทางเบี่ยง ตอนนี้ก็เริ่มทำฝั่งนี้นะครับ เริ่มทำฝั่งลงไปหาดใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็คงอีกไม่ช้านะครับ อุโมงค์ทั้งสองข้างก็คงจะเสร็จนะครับ หลังจากที่ทางบ้านชายนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปิดการจราจรให้รถขาล่องขาขึ้นนะครับ ไปใช้ถนนฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขึ้นไปจะนะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่ามาทางนาหม่อมนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงการปรับปรุงเส้นทางอยู่นะครับ ก็การสัญจรไปมาก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าถนนจากสี่เลนเหลือสองเลนนะครับ เหลือสองเลน แล้วก็วิ่งสวนกันนะครับ ก็ชะลอสักนิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุมชน มันเป็นชุมชนที่การสัญจรไปมามันพลุกพล่านนะครับ เพราะว่าไปบ้านชายนาได้ ไปแม่เปียะ ไปอะไรได้นะครับ แล้วก็มันเป็นสายหลักด้วย รถก็วิ่งมากนะครับ ก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน อย่าบีบแตรหยิกเพื่อนนะครับ ก็ต้องเห็นใจกันครับ คงจะอีกไม่นานนะครับ ได้ใช้กัน การเชื่อมต่ออุโมงค์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง สจ.อาคม ผสมพงษ์นะครับ ที่ประสานเรื่องนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับแฟนข่าวที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ